วันนี้จะกินหมูกระทะกัน มาดูมาดูมีอะไรมั่ง มีลูกชิ้น มีสามชั้น แล้วก็มีนี่ เอา มีนี่มีนี่ ที่นี่เอาอันนี้ออกสิ เนี่ย
ยายเลยนี่
เป็นรูหมดเลย
น่ะ น่ะ
โอเค
ยาย
ให้ต้มนี้ให้พี่เรียกก่อนต้มผักก่อน เนี่ย เอาปืนออกเอาปืนออก
เดี๋ยวลูกเขาไม่ให้เอาลง
กับวินนี่จ้า
ไม่ให้ลวกวุ้นเส้น เอาเลยแม่ถ่ายรูปให้แล้ว กลับมา เอาตะเกียบมาอ่ะซด
เออบอกเลย เราเยอะบอก
เก่งมากเลยลูกเก่งมากเก่งมาก กินเคี้ยวงับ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  วินนี่เก่งมากเลยเนี่ย เคี้ยวงับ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 
ไม่ให้ผู้ใหญ่บอก
ครับ
ให้
ครับวินนี่กินเองโอ้ เก่งมาก
ที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ครับ เก่งมากวินนี่เก่งมากเลยกินคนเดียว กินเอง
ไม่ให้ผู้ใหญ่บอลนะ
สุดยอดสุดยอดเลย
ยาย
ครับ
ไปเลยแม่ให้เรา
อร่อย
ไปเลย
กินบวชหรือยังกินบวชหรือยัง